สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน chanell เรามีข่าวคราวเกี่ยวกับ SP นะครับหรือ PS PSSP นะครับแล้วแต่จะ เรียกนะฮะ ตามความสุขของท่านผู้ชมเลยนะครับ SP จริงๆมันย่อมาจากซันแพรวนะแล้วก็เป็นอะไรที่โด่งดังถึงขีดสุดนะครับเวลาออกงานที่ไหนก็เรียกแฟลชนะครับเรียกสื่อได้อย่างมหาศาลนะครับมีกิจกรรมมีทริปดีๆที่ไหนก็จะมีตากล้องแล้วก็มีคนเข้าไปทำข่าวเยอะมากๆ เพราะทุกคนให้ความสนใจเกี่ยวกับข่าวแพรวซันมากๆนะครับไม่ว่าจะ เคลื่อนไหวไปในทิศทางไหนเนี่ยทุกคนอยากจะ รับรู้ความเป็นไปเป็นมาเนาะอัปเดตว่าเขาสองคนทำอะไรอยู่เขาสองคนคืบหน้าไปถึงไหนแล้วอะไรเนี่ยหลังจากมีดราม่านะครับหลังจากมีปัญหา ต่างๆในชีวิตก็เรียกว่ามรสุมชีวิตที่ผ่านมานะครับ ทางเราก็ไม่อยากให้ย้อนกลับไปเนาะอยากให้เดินหน้าอย่างเดียวนะครับการที่เราต้องการให้ศิลปินที่เรารักเนี่ยเดินหน้าเราไม่ผิดนะครับเราต้องการให้เขาอยู่กับ ความเป็นจริงนะทีนี้ความเป็นจริงเนี่ยมันมีเหมือนกับ เรื่องของชีวิตที่ผ่านมาเนาะอย่างเรื่องลูกใช่ไหมครับ มีแฟนคลับหลายคนตั้งคำถามนู่นนี่นั่นนะ ก็ไม่ผิดเพราะว่าแฟนคลับบางท่านเนี่ยเขาก็อยากรู้นะแต่ก็ยังมี คนบางกลุ่มที่แยกออกไปนะว่าฉันจะไม่อยู่ฝั่งนี้เพราะเกิดจากผู้หญิงนะครับมีชู้อะไรอย่างเงี้ยสารพัดสารเพนะรู้ไม่จริงบ้างก็ไปตัดสินเขาแล้วไม่รู้ความเป็นไปเป็นมาถามว่า คนที่สามเข้ามาเนี่ยมันเกิดจาก คนสองคนหรือเปล่าแล้วพวกเราเนี่ย ซึ่งไม่ได้อยู่บนเตียง ซึ่งไม่ได้ไปอยู่ร่วมกับ เขาทั้งสองคนเราจะไปตัดสินเขาทำไมล่ะครับเราก็อยู่ของเราเฉยๆไม่ต้องไปยุ่งนะ บางคนเนี่ยมีคู่ชีวิต ยังทะเลาะกันทุกวันเลยยังเอาตัวเองไม่รอดเลยไปยุ่งเรื่องของชาวบ้านเขาละก็มีนะครับ สำหรับเรื่องราววันนี้นะครับ SP บอกได้เลยว่าเป็นกระแสโด่งดังมากๆเลยแล้วก็จะมีประเด็นอยู่2ประเด็นในวันนี้ เอาประเด็นแรกก่อน เดี๋ยวจะเข้าเรื่องแพรวๆว่าเธอโดนอะไรนะครับเอาประเด็นแรกก่อนประเด็นน้องซันก่อน น้องซันเนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นผู้ชายที่ หน้าตาดีนะครับ หน้าตาดีหุ่นแมนปานดาราโก้นะคือแบบ ตาหวานนะครับเป็นพระเอกลิเกที่ตาหวานอ่อนเก่งหยอดเก่ง แล้วมีเสน่ห์มากๆครับผมตัวจริงมีเสน่ห์มากๆบอกเลย น้องซันวงศธรนะครับล่าสุดพ่อของน้องซันก็คือคุณธนาธรสมศรีนะครับคุณธนาธรเนี่ยเป็นพ่อที่ มี power นะ มีทัศนคติที่ดีเขาเรียกว่าเป็นคนที่คิดบวกมีพลังบวกค่อนข้างดีใครอยู่ใกล้แล้วรู้สึก อบอุ่นรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้ดีจริงๆนะครับ เขาบอกว่า ดูลูกนะต้องดูที่ตัวพ่อ ตัวพ่อเนี่ยเป็นพ่อพันธุ์ดีหรือเปล่า ทำไมลูกถึงดี มันเกิดจาก DNA ครับมันเกิดจาก กรรมพันธุ์ของเขา DNA ที่ซึมซับกันมาในเรื่องของทัศนคติคำพูด เขาโตมาด้วยกันนะครับเติบโตมาด้วยกันเลี้ยงดูกันมาจนทำให้น้องซันเนี่ยมีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่ มีความคิดที่ฉลาดนะครับรู้จักตอบคำถามสังเกตการตอบคำถามของน้องซันนะครับคือจะเป็นคนที่ฉลาดมากๆมีสติทุกครั้งนะครับก็ได้จากใครฮะ ทุกคนก็เล็งไปเลย พ่อน้องซัน เพราะล่าสุดนะครับพ่อน้องซันก็ได้โชว์ทัศนคตินะให้ทุกคนได้เห็นเลยว่า เฮ้ยกูเป็นพ่อนะกูมีจุดยืนนะกูสอนลูกกูแบบนี้นะใครจะยังไง กูสอนลูกกูแบบเนี้ยอ่ะให้เห็นกันไปเลยคือแกได้โพสต์ซึ่งสมัยเนี้ย คนเล่นโซเชียลเยอะนะครับทุกคนก็จะมีแพลตฟอร์มส่วนตัวพื้นที่ส่วนตัวเนาะโพสต์ในพื้นที่ส่วนตัวก็ไม่ผิดอะไรนะครับ ก็แกก็ระบายนะครับว่าคือสงสารลูกอะ่ะไม่อยากให้ลูกเจอดราม่าอยากให้ลูกมีสติคือชี้ชัดชี้ ตรงจุดไปเลยชี้เป้าไปเลยว่าเนี่ยวิธีการเนี่ยมันไม่ยากหรอก แต่ถ้าเกิดเจอดราม่ามา ให้ทำแบบที่พ่อบอก ก็คือคุณธนาธรนะครับก็ได้บอก ในพื้นที่สาธารณชนเลยว่า อย่าตอบโต้ด้วยพลังด้านลบกลับไป แต่ให้แสดงชัดๆว่าเราไม่เล่นเกมที่เขาเริ่มไม่อย่างนั้นเราจะตกเป็นเหยื่อทันที วิธีจะหลีกให้พ้นคือเราต้องแสดงให้เห็นว่าเรามีวุฒิภาวะที่สูงกว่า เพื่อทำงานและมีเป้าหมายการทำงานโฟกัสชัดเจน ไม่ได้เพื่อทำร้ายหรือทำลายใครแต่หากจำเป็นเราอาจเลือกสื่อสารออกไปตรงๆอย่างสุภาพแต่ต้องไม่ใช้ด้วยอารมณ์เห็นไหมครับนี่คือผู้เจริญแล้ว เนี่ยแหละคือผู้ที่มีสติ มีปัญญาชนนะครับการพูด การแสดงทัศนคติเนี่ย มันทำให้พวกเราเห็นแล้วว่า ต้นแบบ หรือพ่อแบบเขาเรียกว่าตัวพ่อเนาะภาษาชาวบ้านตัวพ่อ คือยังไงคืออะไร ดูลูกให้ดูที่พ่อให้ดูที่แม่พ่อแสดงทัศนคติแบบนี้ทำไมลูกถึง มีทัศนคติที่ดี ก็เขาเหมือนพ่อไงครับ เลี้ยงดูกันมาเติบโตกันมาเขาสอนสั่งกันมาทำให้น้องซันเป็นคนที่มีคุณภาพ แพรวๆเนี่ยเขาดูคนออกครับเขารู้ว่าใคร ที่จะ อยู่ใกล้ใครที่จะร่วมงาน ได้แล้วไปด้วยกันอย่างมีความสุขเขาดูคนออกเพราะประสบการณ์มันสอนหลายๆอย่างทำให้เขาเนี่ยแกร่งพอที่จะใช้ชีวิต ดูคนสแกนคนเป็นนะ การโต้ตอบของแพรวๆนะครับกับซันเนี่ย จะค่อนข้างไปในเชิงให้อภัยแล้วก็ปล่อยผ่าน เขาทั้งสองคนเนี่ยจับมือไปด้วยกัน เป็นเกราะป้องกันซึ่งกันและกันนะครับเป็นเกราะป้องกันเนาะแล้วก็ดูแลซึ่งกันและกันไม่ว่าจะเกิดปัญหาดราม่าอะไรเนี่ยเขาจะไม่ค่อยแคร์เขาจะเดินหน้าอย่างเดียวเพราะว่าแฟนคลับคนที่รักเขาก็มีเยอะ แล้วเขาก็เอาเวลาของเขาที่มีค่าเนี่ยไปรักแฟนคลับทำผลงานดีๆให้กับแฟนคลับดีกว่าเพื่ออนาคตของเขานะเขาหาเงินเขาต้องทำงาน เนี่ยเขาเรียกคนฉลาด คนฉลาดจะไม่เอาเวลาไปแลกกับคนที่คิดไม่ซื่อคิดไม่ดีคิดเล่ห์เหลี่ยมหรือวางแผนที่จะทำลายเขา นะ เรื่องน้องซันผ่านไปแล้วเนาะเราก็จะได้เห็นทัศนคติของ พ่อน้องนะครับคุณ ธนาธรเนี่ย แกจะเป็นคนลักษณะ มีเหตุผล ใช้สติใช้สมองนะครับใช้ความรู้สึกของตัวเองในการ แสดงจุดยืนณตรงนี้นะครับเพื่อให้ ลูกของเขาได้เติบโตได้พัฒนา เหมือนเป็นการเตือนสติลูกในทุกๆครั้งที่ออกงานและแพรวพราวเขาก็รักความคิดของพ่อน้องซันด้วยนะครับแพรวพราวเนี่ยก็เป็นลูกสะใภ้ที่เอ้ยไม่ใช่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 ไม่เอาไม่เอา <laughs> ก็เป็นผู้หญิงที่น่ารักคนหนึ่งนะครับนะทางพ่อน้องซันเขาก็เอ็นดูแพรวพราวด้วยนะครับ <laughs> แก้ทันอยู่ <laughs> โอเคเรื่องที่สองดราม่าอันนี้ดราม่าเลยนะมีผู้ใช้ Facebook ท่านหนึ่งนะครับเข้ามา <coughs> ตั้งคำถามนะครับเกี่ยวกับประเด็น S&P นะแต่ว่าชี้ชัดไปที่ตัวแพรวพราวว่า อันนี้คำถามนะครับ มีโอกาสไหมที่แพรวพราวจะ กลับไปหา บิ๊ก ผู้ใหญ่บ้าน ฟินแลนด์ มีโอกาสหรือเปล่าแล้ว น้องซันจะอยู่ยังไง แพรวพราวจะ กลับไปหาคนเก่ามีโอกาสกี่เปอร์เซ็นต์ อ่ะนี่คือคำถามครับ ซึ่ง คนที่เขารักแพรวซัน คนที่เขารักกับปัจจุบันรักใน ชีวิต ของศิลปินบนเส้นทางเดินณปัจจุบันเนี่ย เขาจะไม่ย้อนอดีต เขาจะเก็บอดีตไว้เป็นบทเรียนนะครับ คือเราไม่รู้หรอกว่า ศิลปินเราไม่รู้เลยนะครับว่าคู่ชีวิตหรือคนสองคนเขาเจออะไรเขาผ่านอะไรมาบ้าง ในครั้งก่อนเนาะ เราก็ไม่สามารถที่จะไป วุ่นวายหรือไปยุ่งเรื่องของเขา ตรงเนี้ยแอดดิวบอกเลยว่า ให้เป็นสิทธิ์การตัดสินใจของตัวแพรวพราว พวกเราไม่มีสิทธิ์ไปคิดแทนนะครับแอดดิวบอกเลยแอดดิวยังวิเคราะห์ไม่ได้เลย ยังไม่สามารถไปวิเคราะห์เรื่องละเอียดอ่อนแบบนี้ได้ ถ้าเป็นเรื่องอื่นเรื่องงานเรื่องอะไรเงี้ยยังพอวิเคราะห์ได้ นะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องความรักเรื่องส่วนตัวที่ผ่านมา ตื้นลึกหนาบางอันนี้ detail มันละเอียดมากเราไม่สามารถที่จะไปรับรู้เรื่องบนเตียงรู้เรื่องส่วนตัวนะครับ detail มันสูง เราวิเคราะห์ออกมาไม่ได้แต่ถ้าถามว่าตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องที่แฟนคลับท่านนี้ถามมานะว่าโอกาสแพรวพราวกับบิ๊กจะกลับมาคบกันกี่เปอร์เซ็นต์แล้วซันจะอยู่อย่างไรใช่ไหมฮะก็คือบอกได้เลยว่าน้องซันเนี่ย ถ้ามีแพรวพราวอยู่ข้างๆนะครับถ้ามีแพรวพราวอยู่ข้างๆหนึ่งเลยนะ งานจะเยอะ แสงแฟลช แสงไฟตากล้องไมเมยเต็มไปหมด มันคือกระแสมันคือคู่จิ้นมันคือคู่ที่กำลังลุ้นแล้วแฟนคลับเขาติดตามเพราะเขาลุ้นให้รักกัน พอเขาติดตามมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นกระแสได้อีเวนต์ได้ งานเข้าอ่ะข้อ2คืออะไรครับ รวย มันเกิดจากการที่ รับงานบ่อยๆมีชื่อเสียงมากขึ้น ผู้ว่าจ้างงาน อยากให้ไปออกงาน อยากให้ไปเปิดคอนเสิร์ต ระหว่างลิเกกับหมอลำมันคือกระแสที่ดีแล้วผู้ว่าจ้างก็อยากได้เพราะอะไรครับเขาขายของได้ ขายของได้คนเยอะอีเวนต์อะไรเงี้ยเต็มไปหมดพรีเซนเตอร์เข้า งานรุมนะครับ 3คุณจะได้กลุ่มฐานแฟนคลับลิเก คุณจะได้กลุ่มฐานแฟนคลับลิเกอย่างมหาศาล คุณอย่าลืมนะครับว่าอาชีพลิเกเป็นอาชีพที่มีมานานมาก แล้ว พ่อยกแม่ยกชอบลิเกมากโดยเฉพาะแม่แอดดิวชอบลิเกมาก คุณจะได้ฐานแฟนคลับลิเกเพิ่มอย่างมหาศาล เพราะว่าอะไรรู้ป่ะครับ ไม่ใช่เพราะว่า <coughs> เห็นซันคู่กับแพรวนะ เพราะว่า ความสามารถของน้องซันแล้วนะครับหน้าตาดี ไม่เป็นสองรองใคร ตาหวานอ้อนเก่ง มีดีกรีเป็นดาราช่อง7มีแฟนคลับ ตามมานะ แล้วที่เขาอยากให้ทั้งคู่เนี่ยคบกันเพราะว่า สองคนเนี้ย เคมีเข้ากันเวลาเล่นคอนเสิร์ตหมอลำลิเกทำให้คนดูติดแล้วคนดูก็ตั้งข้อสงสัยว่า ลิเกกับหมอลำจะเข้ากันได้หรือเปล่าปรากฏว่าพอดูแล้ว ทุกคอหาครับทุกคอรหาบอกเลยว่า มันถูกจบด้วยความฟินนะตรงหน้า นะครับมันถูกปิดทุกช่องทาง ทุก message การสงสัยนะครับทุก moment ของคนที่ยังไม่เคยเห็นของจริง ทุกคนเลยอยากจะมาดูทุกคนเลยอยากจะมาหาข้อพิสูจน์ด้วยตัวเองว่า เฮ้ยมันเข้ากันได้จริงเหรอวะทำไมหลายคนบอกว่าคู่นี้เป็นคู่จิ้นแล้วมันฟินขนาดนั้นเลยเหรอวะดูจากสื่อมันไม่ work ต้องไปดูของจริงเท่านั้น คนเลยติดตาม นะเนี่ยได้หลายกลุ่มมากนะครับพอติดตามแล้วรู้สึกชอบบอกต่อพอบอกต่อเป็นไงฮะเดี๋ยวก็ต้องมีการว่าจ้างกันเกิดขึ้นทำให้งานเนี่ยชุมงานเยอะคิวตารางงานก็ต้องอัดเข้าไปอีกอัดเข้าไปอีกนะครับ คือกระแสที่ดีมากๆนี่คือข้อดีของแพรวซัน นี่คือข้อดีของการอยู่ร่วมกัน นะ แต่ถ้า แพรว ไม่ได้อยู่กับซันแล้ว ซันจะอยู่ได้ไหม หมายถึงว่าโอกาสกี่เปอร์เซ็นต์มีคนตั้งคำถามนะครับว่า แพรวพราวจะกลับไปหาหนุ่มบิ๊ก กี่เปอร์เซ็นต์แอดดิวบอกได้เลยนะว่า 50-50 ครึ่งหนึ่ง 50-50 คือ 50 คือเขาไม่รู้ว่า จะคิดยังไงเนาะเกี่ยวกับเรื่องของ กระบวนการทางความคิดหรือความผูกพัน การอยู่ร่วมกันมานานนะครับแล้วก็เรื่องลูกอะไรอย่างเงี้ยอนาคต มันเป็นเรื่องของอนาคตซึ่ง50เนี่ยเราให้ทางฝั่งครอบครัวของแพรวพราวนะครับแต่ถามว่าอีก 50% เนี่ยเราอยากให้เขาอยู่กับปัจจุบัน อยากให้เขาอยู่กับ ปัจจุบันที่มีผู้ชายที่นิสัยดี นะครับ คอยจูงมือแล้วก็ ไปบนเส้นทางที่สำเร็จนะครับคือ อยู่กับปัจจุบันแล้วทำงานร่วมกัน แล้วโฟกัสไปที่เป้าหมายของการทำงานหาเงินพัฒนาตัวเอง สร้างพลังให้ตัวเองไม่เอาพลังลบมาใส่เนี่ยแฟนคลับเขาแค่หวังว่า ชีวิตคนเราต้องอยู่กับปัจจุบันชีวิตคนเราต้องเดินต่อไปหรือเปล่าทำไมเราต้องจมปักอยู่กับอดีตทำไมเราต้องไปเครียดทำไมเราต้องไป ทำให้มันเกิดดราม่าขึ้นทุกวันทุกวันนะครับทำไมเราไม่อยู่กับปัจจุบันไปเลยน้องซันเขาก็น่ารักทำไมไม่อยู่กับปัจจุบัน นะแล้ว แฟนคลับบางกลุ่มก็จะดึงอดีตเข้ามา โยงกันไปโยงกันมาโยงกันไปโยงกันมาไม่จบไม่สิ้นอยู่อย่างเงี้ย จึงมีการตั้งคำถามเกิดขึ้นซึ่งอดิวบอกเลยว่าเรื่องชีวิตคู่เนี่ยมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน detail มันสูงการที่แพรวจะกลับไปหา พ่อบิ๊กเนี่ยนะครับโอกาสกี่เปอร์เซ็นต์ให้แอดมาวิเคราะห์เนี่ยแอดไม่รู้ตื้นลึกหนาบางไม่รู้ว่าจะให้กี่เปอร์เซ็นต์แต่แอดขอให้ครึ่งครึ่ง50-50เพราะแอดไม่รู้จริงๆเลยว่าเขา มี relationship นะครับมีความสัมพันธ์หรือมี เรื่องราวดีๆ เมื่อครั้งก่อนมากขนาดไหนคนทั้งสองคนสามารถตอบได้แต่เราเป็นคนนอกเราพูดแทนเขาไม่ได้ ก็หมายความว่า หลายคนเนี่ยก็อยากจะรับรู้ นะครับอยากจะเข้าไปเผือกแอดดิวก็บอกตรงๆเลยว่าแอดดิวก็อยากจะเผือกเหมือนกันแต่บางครั้งการเผือกของเราต้องมี limit หรือเปล่า ถูกไหมครับเราต้องมี limit เพราะว่ามันเป็นเรื่องของคนสองคนเราเผือกได้เฉพาะเรื่องบางเรื่อง นะ แล้วการเผือกเนี่ยก็ต้องเผือกแบบไม่เดือดร้อนศิลปินด้วย ไม่ให้ศิลปินเกิดความเสียหายไม่ใช่ว่าเผือกแล้วทำให้คนอื่นเดือดร้อนเอาเรื่องเขาไป สาดเสียเทเสียนะครับใส่ร้ายคนอื่นเขาอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า เผือกแบบไม่มีคุณภาพ นะ เผือกกะโหลกกะลาอย่างเงี้ยเผือกไม่ได้ข้อมูล คว้าน้ำเหลวอีก เขาเรียกว่า นักข่าวทำงานล้มเหลวนะครับ <laughs> นะ อันนี้คือไม่ work ครับปล่อยดีกว่าปล่อยให้เป็นเรื่องของเขานะ ก็ให้ 50-50 ละกัน เพราะว่าอีก50เราเผื่อใจเราเทใจไว้ไปที่น้องซันเลย เพราะว่าเราหวังว่าอนาคต แพรวพราวต้องอยู่กับปัจจุบันแพรวพราวต้องทำงานร่วมกับผู้ชายที่ชื่อซันวงศธรแล้วก็ต้องจับมือเดินกันต่อไปเพื่ออนาคตที่สดใสกว่าเดิมที่ปังกว่าเดิมนึกถึงลูกทั้งสองคนนึกถึงความน่ารัก นะครับนึกถึงสิ่งที่เรากระทำอยู่ณปัจจุบันเดินหน้าต่อไปแล้วพัฒนาตัวเองแบบ10 10 10เปลี่ยนแปลงตัวเองสวยวันสวยคืนน้องซันก็หล่อขึ้นหล่อขึ้นนะครับความออร่าความน่ารักเล่นคู่กันที่ไหนก็มีแต่เสียงกรี๊ดเสียง เชียร์ SP จะครองทั่วทิศทั่วไทยนะครับนี่คือปัจจุบันครับผมเนี่ยแฟนคลับเขาก็แค่ อยากเห็น ศิลปินของเขามีความสุขไม่ใช่ไปทุกข์อยู่กับอดีต จะทุกข์หรือสุขเนี่ยมันเป็นเรื่องของเขานะครับแต่เราก็แค่หวังว่าศิลปินคงจะมีความสุขใน part ปัจจุบันเนาะ มีความสุขกับใคร ตรงหน้ามีใครอะครับตรงหน้าก็มีผู้ชายที่ชื่อซันเราก็ต้องให้เกียรติเขาใช่ไหม เราจะ คิดว่าเฮ้ยทำไมอยู่กับน้องซันแล้วคิดถึงคนเก่าขึ้นมา ดึงคนเก่าโยงเข้ามาอีกเนี่ยมันไม่ใช่ ปล่อยคนเก่าเข้าไปเพราะคนเก่าเขาก็มีความสุขในพื้นที่ของเขา คนเก่าเขาก็มีงานของเขางานเขาก็เยอะ ขออนุญาตพูดชื่อเลยก็ได้พ่อบิ๊กเนี่ยพ่อบิ๊ก บอกเลยว่างานเยอะ นะครับแล้วก็เป็นคนที่เก่งเป็นคนมี energy พ่อบิ๊กเป็นคนขยันครับทำงานเก่งนะ แต่ที่เขาแยกทางกันเนี่ยนะ ที่หลายคนคิดว่ามีมือที่สามอะไรเงี้ยคือมันเป็นเรื่องของเขาครับไม่ต้องมายุ่งนะ detail ความรักมันเยอะมาก ทำไมถึงต้องมีทุกอย่างมีเหตุและผลนะครับเราไม่รู้ ไม่ขอพูดครับ no say ทุกอย่างปัญหาทุกอย่าง everything เราจะไม่พูดไม่ไปยุ่งนะครับ ปล่อยเขา แต่สามารถสงสัยได้แฟนคลับหลายคนสงสัยถามได้ครับ ก็จะตอบเท่าที่ผมรู้แล้วกันนะ ผมก็จะตอบว่าโอเค โอกาสกลับไปหาแพรวพราวอ่ะไม่ใช่ครับประธานโทษครับ โอกาสแพรวพราวกลับไปหาพ่อบิ๊ก50-50นะ50คือเราเผื่อใจไว้ อาจจะไม่ได้กลับ เพราะว่าแพรวพราวต้องอยู่กับปัจจุบัน แพรวพราวต้องอยู่กับน้องซันนะทำงานร่วมกับน้องซันต่อไปไอ้ความรักเนี่ยมันก็ยังมีให้อยู่แหละนะหลงเหลืออยู่บ้างแหละ แต่ความเป็นสิทธิ์ของความเป็นพ่อมันก็มีเต็มร้อยนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเขาแอดดิวเชื่อว่าเขาคงวางแผนแล้วคงแยกกันทำหน้าที่ของเขานะเขามาอยู่ถึงจุดนี้ได้เนี่ยเขาคงผ่านตรงนั้นมาแล้ว ผ่านการวางแผน ผ่านการพูดคุยกันมาแล้ว <coughs> พอบิ๊กลงรูปลงคลิป แพรวๆก็ไม่ได้หมายความว่าจะมีโอกาสกลับไปหรืออะไรก็ตามแต่เนาะแฟนคลับก็สงสัย เห็นพ่อบิ๊กลงแม่แพรวพราวจะกลับไปคบกันไหมเพราะว่ามันจะมี FC ฝั่งหนึ่งที่เชียร์ให้กลับมารักกันนะครับอ่ะเราก็พอเข้าใจนะพอแอดดิวก็แรกๆก็เป็นแรกๆก็คิดว่าแม่อยากให้เขากลับมาคืนดีจังเลยอยากให้เขามากาวใจกันจังเลย แต่พอเวลาผ่านไป เราเห็นศิลปินเรามีความสุข เราเห็นแพรวพราวมีความสุข เรายิ่งคู่กับน้องซัน สังเกตใบหน้าแพรวพราวสิ มีออร่านะครับ คนเวลาทุกข์เวลาเศร้าเวลาหมองเนี่ย สีหน้าเราจะดูออกเลย มันมาจากข้างในนะครับ แต่คนที่มีความสุขเนี่ย แววตาเปล่งประกาย หน้าตามีออร่านะครับ ผิวพรรณดีสุขภาพดี ทัศนคติดีแถมปล่อยวางอีกไม่เอาเรื่องแฟนคลับ บางคนไม่เอาเรื่องด้วย นั่นก็คือเขามีความสุข แฟนคลับก็โฟกัสไปที่โอเค อยู่กับน้องซันแล้วมีความสุข เราก็ต้องปล่อยเขาไป ปล่อยเขาไปให้ใช้ชีวิตกับผู้ชายที่ชื่อซัน ใช้ชีวิตเนี่ยมีหลายแบบนะครับ ไม่ว่าจะทำงานหาเงิน อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขเคมีมันเข้ากัน อนาคตคบกันก็ไม่ใช่เรื่องแปลก ถูกไหมครับ ไม่ต้องโยง พอคบกันเนี่ยเดี๋ยวมีดราม่าอีก พอแพรวคบกับซันเดี๋ยวมีดราม่าอีก เดี๋ยวโยงกันอีก แล้วผู้ใหญ่บ้านจะคิดยังไง แล้วทำไมผู้หญิงคนนี้หลายใจทำไมไม่รู้จักพ่อ เห็นไหมเห็นไหม มาอีกดราม่ามาอีกเต็มไปหมดเลย ซึ่งบางครั้ง แพรวพราวแสงทองเนี่ยเขาก็เหนื่อยเนาะ ไม่งั้นเขาก็จะโพสต์ในFacebook ของเขาหรอกว่า อยากจะทำอะไรก็เชิญตามสบาย มีความสุขก็ทำไปเห็นไหม เขาคงไม่ไหวแล้วไง นะครับก็ต้องปล่อยเขาเนาะปล่อยเขาอยู่ในที่ที่เขารู้สึกดีรู้สึก happy มีความสุขเราก็ต้อง ให้เกียรติพื้นที่เขาด้วยเนาะ อ่ะโอเคก็เป็นการตอบคำถามแล้วสำหรับคนที่เข้ามาถามนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการกลับไปคบพ่อบิ๊กอะไรอย่างนี้ก็บอกได้เลยว่าอันนี้บอกไม่รู้นะไม่รู้แล้วก็มั่นใจว่าแพรวพราวต้องเดินหน้าอย่างเดียวนะครับต้องลุยงาน ก็50-50นะครับ ส่วน น้องซันนะครับก็ต้องภูมิใจเนาะที่ มีคุณพ่อที่ดีอย่างพ่อธนาธรนะครับให้กำลังใจให้พลังบวกให้ความรัก เติมกำลังใจให้ ทั้งน้องซันแล้วก็แพรวพราวด้วยนะครับนะก็เป็นอีกหนึ่งคนที่แอดดิวรู้สึกชอบในแนวความคิดมากๆนะครับแล้วก็ ส่งต่อถึงลูกชายที่ชื่อซันนะครับพระเอก หนุ่มหล่อปานดาราโก้นะตาหวานนะครับเหมาะสมกับแพรวพราวที่สุดแล้วเนาะณตอนนี้นะครับโอเควันนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนละกันขอบคุณสำหรับการรับฟังนะครับใครมีเรื่องอะไรให้แอดดิววิเคราะห์ก็สามารถบอกกันมาได้เลยนะฮะใครเห็นด้วยพิมพ์2มาเลยครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ